วรรณกรรมเรื่องสามก๊กได้ให้ข้อคิดมากมายเรื่องการบริหาร วันนี้เรามาศึกษากรณีของ เล่าปี่ผู้นำจ๊กก๊กกันครับ ลักษณะเด่นของตัวละครตัวนี้ คือ 1. เน้นการบริหารงานด้วยคุณธรรมและเมตตาธรรม ในยุคสมัยสามก๊กคนส่วนใหญ่มักไม่สนใจวิธีการที่ใช้เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายที่ต้องการ แต่เล่าปี่เลือกวางตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ เล่าปี่จึงชนะใจมวลชนเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วแผ่นดิน แม้ว่าเล่าปี่จะให้เงินเดือนสวัสดิการนิยากรกว่าก๊กอื่น แต่ลูกน้องดีๆมีความสามารถเช่นขงเบ้งกวนอูเตียว หุยจูล่งก็ไม่คิดตีจากลักษณะการบริหารของเล่าปี่ ซึ่งสะท้อนให้เราเห็นว่าความยากลำบากในการสร้างธุรกิจจริงๆแล้ว ไม่ได้อยู่ที่การสรรหาทีมงานคุณภาพเพียงอย่างเดียวสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาคนเก่งๆเหล่านั้น ให้อยู่กับเราได้นานๆ วาระสุดท้ายของเล่าปี่ยังได้แนะวิชาการปกครองชั้นสูงถ่ายทอดเคล็ดลับความสำเร็จทางด้านคุณธรรมให้แก่ลูกชายว่า อย่าเห็นว่าเป็นเพียงความผิดเล็กน้อยจึงได้กระทำ อย่าเห็นว่าเป็นเพียงความดีเล็กน้อยจึงไม่กระทำ ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐเท่านั้นจึงจะชนะใจผู้คนทั้งปวง 2. เลือกใช้คนเป็น เล่าปี่มักสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพมาร่วมทีม เพราะองค์กรจะเจริญก้าวหน้าไปไม่ได้เลยหากปราศจากการสร้างเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ละเลยคนเก่าที่มีความสามารถ 3. ใช้หลักการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจการบริหารของเล่าปี่จะเห็นได้จากกรณีของขงเบ้ง แม้ขงเบ้งจะมีอายุห่างจากเล่าปี่กว่า 20 ปีแต่ก็ให้อำนาจในการบริหารและตัดสินใจได้อย่างอิสระ โดยตนเองทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สังเกตการและสนับสนุนการทำงาน จะเข้ามาแทรกแซงก็ต่อเมื่อมีความขัดแย้งระหว่างทีมงานเท่านั้น ด้วยสไตล์การบริหารอันเน้นคุณธรรมและความมีน้ำใจนำภาคของเล่าปี่ที่มีอำนาจในการปกครองอย่างสูงในยุคนั้น